เลือกน้ำมันปลายังไงให้ได้ผลลัพธ์สูงสุด จาก Pharma Talk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย ไหนๆเราก็ต้องทานน้ำมันปลากันแล้ว ทุกคนก็รู้กันแล้วว่าน้ำมันปลาเนี่ยมันมีประโยชน์ต้านการอักเสบให้กับร่างกายได้กับทุกเพศทุกวัย ก็มีคนถามกันเข้ามาค่ะว่า เอ้ย แล้วเราต้องเลือกน้ำมันปลายังไงใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือควรที่จะเลือกจากแหล่งธรรมชาติใช่ไหมคะ ก็คือถ้าเป็นไปได้เราก็กินปลาเนี่ยแหละปลาทะเลน้ำลึก และถ้าได้ก็คือเราก็ควรที่จะไม่ต้องแบบเหมือนกับเป็นน่านน้ำที่ไม่ค่อยมีเรือเดินทะเลไปผ่านนะคะ ก็จะทำให้เหมือนกับไม่ค่อยมีน้ำมันมีสารตกค้างมีโลหะหนักในปลาตัวนั้น แต่ถ้าทำแบบนี้มันยากเกินไปอะค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบของน้ำมันปลาเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกที่ดีตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะ ก็คือง่ายๆเลยเราก็หาที่มีอย.แล้วก็อาจจะมีวางตามร้านขายยาก็ได้ แต่ว่าเราอะควรจะดูตัวขวดบรรจุอะค่ะ ว่าจริงๆแล้วอะควรจะเป็นภาชนะทึบแสง เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นน้ำมัน เพราะฉะนั้นคือมันค่อนข้างที่จะเหมือนเสื่อมสลายได้ง่าย เอาง่ายๆว่าเหมือนเหม็นหืนนะคะนั้นคือถ้าเราเลือกทึบแสงได้อะดี แล้วก็ถ้าเป็น softgel ได้อันเนี้ยมันจะปิดมิดชิดอยู่ในนั้น ไม่มีอากาศเข้าให้ทำลายความเป็นน้ำมันปลาหรือสารสำคัญที่เราต้องการเลยอะนะคะ แล้วคราวนี้พอเราดูเสร็จปุ๊บเราอาจจะดูในข้างหลังกล่องว่าเอ๊ะมันมีวิตามิน E ด้วยไหมเพราะว่าวิตามิน E เนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยให้น้ำมันปลาเนี่ยมันเสื่อมสภาพช้าลง แล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูดซึมด้วย ซึ่งถ้าสมมุติว่ามันไม่มีวิตามิน E จริงๆอะค่ะ เราก็อาจจะซื้อวิตามิน E ขวดข้างๆ ก็ได้เหมือนกัน คราวนี้พอเราเอากลับบ้านแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือให้เราเก็บเอาไว้ในตู้เย็น เพราะว่าน้ำมันปลาเนี่ยถ้าไม่เก็บในตู้เย็นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวมันจะติดกัน แล้วมันก็จะยิ่งเสื่อมสภาพเข้าไปใหญ่เลยนะคะ คือเขาโดนแสงไม่ได้ โดนอากาศไม่ได้ว่าง่าย ๆนะคะ คราวนี้เนี่ยอันต่อไปที่เราควรทำอะค่ะ ก็คือเราอะก็ควรที่จะกินมันอย่างสม่ำเสมอ เพราะกระบวนการอักเสบอะค่ะ เกิดขึ้นได้ในทุกๆวันอยู่แล้ว เราอย่าหยุดรับประทานนะคะ คราวนี้เนี่ยเวลาทานให้เราทานกับพร้อมไปกับอาหาร เพราะว่าถ้าเกิดเราทานตอนท้องว่างเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นน้ำมันเนี่ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกอืดท้อง หรือเรารู้สึกไม่สบายท้องได้อะค่ะ ให้เรารับประทานพร้อมกับอาหารในตอนนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมต่อให้มีน้ำมันปลาตัวที่ดีที่สุดในโลก เราก็ยังคงต้องออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วก็รับประทานอาหารอื่น ๆ ให้มันครบถ้วนด้วยนะคะ เพื่อนๆมีน้ำมันปลาตัวไหนที่อยากให้ช่วยกันดูอะค่ะ สามารถส่งรูปเข้ามาให้คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้เกี่ยวกับตัวไหนอีกสามารถคอมเมนต์กันมาข้างใต้ได้เลยค่ะ ก็JaJah Pharmatalk อยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีค่ะ